พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้ทีมพวกเรามีความรู้ข้อกฎหมายมาบอกให้ฟัง ในหัวข้อเกี่ยวกับ วิธีจำคนร้าย แจ้งเบาะแส ช่วยจับโจร เทคนิคการจำคนร้ายมีดังต่อไปนี้คือ 1. จำสิ่งใหญ่เห็นง่ายไปสิ่งเล็ก เช่น เพศ วัย รูปร่าง สีผิว 2. จำลักษณะเด่น เช่น ตำหนิ รอยสัก แผลเป็น ความพิการ การแต่งกาย สำเนียงการพูด ท่าทางการเดิน เครื่องประดับ 3. จำเฉพาะบางอย่างให้แม่นยำ 4. ถ่ายภาพหรือวิดีโอถ้ามีโอกาส 5. รีบบันทึกสิ่งที่จำได้ลงกระดาษหรือโทรศัพท์ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ รีบแจ้งตำรวจครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผม ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ